สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาออกกำลังกายเล่นนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าเราไม่อ้วนเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงเด้อ นี่นะคะเราก็ถึงหน้าสวนส้มธนาทองแล้วนะคะทุกคน เราก็ขึ้นมาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเดินขึ้นถนนแล้วมันเหนื่อยแล้วก็มันไกล แต่ว่าอันนี้เหนื่อยกว่า แต่ว่ามันก็ถึงเร็วกว่านะคะทุกคน วันนี้ก็คือแบบมากันแบบว่า สี่ห้าคนนะคะ แต่ว่า เราก็คือให้หลานถ่ายวิวให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะถึงแล้วนะคะร้องมากนะคะทุกคน ร้องจริงๆเลยนะคะ นุ่มนะคะทุกคนหลังๆของเฮาเด้อ หลังๆของเฮาบางคนก็ เข้าไปเขื่อนแล้วนะคะ นี่ก็คือเราเองนะคะกำลังวิ่งเข้าเขื่อนนะคะ ทุกคนช่วงนี้คือเขื่อนคือบรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนเขื่อนคือบรรยากาศดีมากช่วงนี้สดใสมากนะคะ เราก็กำลังเดินเข้าเขื่อนนะคะ ทุกคน อันนี้คือหลานชายของเฮาดูดื้อมากเลยนะคะทุกคน
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องนิชาสาวน้อยห้วยนกกดนะคะ วันนี้เราก็มาออกกำลังกายเด้อ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร
พุทธิพงศ์
ชื่ออะไรคะ
พัทรพงศ์
นิชา นี่อะไร
พัทรพงศ์
โอเคค่ะทุกคนค่ะถือเขื่อนไว้นะคะ เราก็อยู่หน้าป้ายแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างคะโอเคค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ข้างในสวนก็จะมี ศาลานะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะคะ ทุกคนแล้วก็มีจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคน อะไรคะเต็มเลย นี่นะคะวิวในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสวยไหมถ่ายด้วยให้ดูหน่อยสิ สวยไหมคะ ทุกคนคะสวยไหม แล้วอันนี้ก็เป็นเขื่อนนะคะเขื่อนของเฮาเด้อไม่ใช่ของเฮานะคะ เป็นของรัฐบาล โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราไม่ถือได้